โอ้ย ไปบ่ถึงสระแก้วดอกพี่น้อง งัวท้องสองโตของพ่อวานครับ สิมาให้น้องนุ่งครับ ทยอยใส่คันนี้ครับ ไปต่อครับ เนื่อง เอ้า บรรยากาศ 4 ทุ่มครับ พ่อวานขายหมดคอกเด้อ ยามกลางคืนก็ขายครับ กำลังนอนอยู่ก็มาขายงัว 4 ทุ่มเลยเด้พี่น้องนี่ ส่งสระแก้วครับ ตาพระยาครับ ตาพระยาสระแก้ว 4 ทุ่มแล้วเด้ วันที่ 16 แล้วครับ มื้อนี้ครับ มื้ออื่นลุ้นตัวดีนำกันครับ วันที่ 17 ครับ เลขออกมื้ออื่นครับ อุ้ย จัดแม่ท้องสองตัวเด้อพี่น้อง มันสิออกลูกก่อน พ่อวานว่าอันเลยส่งยามคืนก็ส่ง อย่ามันออกลูกก่อน พุ้นน่ะ สองตัว บรรยากาศ 4 ทุ่มกว่า วันที่ 16 ครับ เบิดคอกพ่อวาน ขายมื้อเดียว 10 โต โอ้ย สุดยอด สุดยอด <laughs> มื้ออื่นพักมื้อหนึ่งให้พ่อวานหางัวก่อนพี่น้อง มื้ออื่นพักเด้อ รอชมคลิปวันเสาร์ก็ได้ครับ รอชมคลิปวันเสาร์ครับพี่น้องครับ ว่าพ่อวานสิได้งัวแนวใดมาครับ มื้ออื่นให้เพิ่นพักมื้อหนึ่งครับ เซามีแฮง ไปขึ้นรถ ขึ้นรถครับ สระแก้วครับ บรรยากาศช่วง 4 ทุ่ม วันที่ 16 รอบสุดท้ายหมดคอกพอดีครับ บ่าวตึงเพิ่งมาตะนครพนม มื้อนี้ส่งสามจังหวัดครับ อันจังหวัดที่สี่กำลังเดินทางครับ เดี๋ยวผูกงัวซอยพ่อวานก่อนพี่น้อง รถเรียบร้อยครับ เตรียมส่งครับพี่น้องครับ อุ้ย ลมหนาวมาพอดี ของสองโตครับ บรรยากาศสิ 5 ทุ่มแล้วเด้อพี่น้อง ปิดจ็อบ รอชมติดตามวันเสาร์เด้อพี่น้อง มื้ออื่นให้พ่อวานพักหางัวซะก่อนครับ ให้เพิ่นเซาเมื่อยก่อน มื้อนี้ขาย 10 โตครับพี่น้องครับ มันหมานครับ โอ้ย ไปบ่ถึงสระแก้วดอกพี่น้อง งัวท้องสองโตของพ่อวานครับ สิมาให้น้องนุ่งครับ ทยอยใส่คันนี้ครับ ไปต่อครับ เนื่องจากบ่าวตึงบ่ไหวแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดยโสครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถอยใส่รถบ่าวยันไปต่อครับ ระยะทางก็ 400 โลโดยประมาณครับ สิขึ้นรถคันนี้เด้อ งัวท้องพ่อวานไปสระแก้วครับ ให้บ่าวยันแล่นต่อครับ บ่าวตึงมาส่งฮอดยโสธรครับ สิถอยงัวท้องสองตัวของพ่อวานไปลงสระแก้วครับ พุ้น บ่าวยัน บ่าวยันนอนถ่า นี่ครับ ไปคันนี้เด้อพี่น้อง บ่าวยันเดินต่อ บ่าวตึงบ่ไหวแล้ว สายดัน สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวหาหม่องลงงัวก่อนพี่น้อง อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับ งัวท้องพ่อวานสองโตครับ ลงสระแก้วมื้ออื่นครับ อำเภออีหยังก่อนฮะ โคกสูง ไปรถบ่าวยันครับ บ่าวตึงมาส่งฮอดยโส บ่ไหวแล้วครับ ร่างกายบ่ไหวแล้ว ก็เลยให้บ่าวยันไปต่อครับ นัดส่งกันอยู่ปั๊ม ปตท. ยโสธร ถอยไปคันนี้ครับ ให้น้องชายไปส่งแทน บ่าวตึงบ่ไหวแล้ว มื้อนี้แล่นสามจังหวัดล่ะ ก็เลยบ่ไหวครับ กลับเมือพักก่อน เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วครับ หนาวครับพี่น้อง เอาพ่อวานไปคันนี้ครับ ส่งต่อ มื้ออื่นรับงัวเด้อ สระแก้ว บ่าวยันครับ ขนส่งย้ายงัวทั่วภาคอีสาน สนใจทักหาบ่าวตึงได้ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปรับครับ
ขายแผ่นโฟมแผ่นฮองแตงโมอย่างเงี้ยครับ จะมีหลายแบบ หลายแบบ
รถมาตรฐาน สุดยอด แล่นได้ทุกภาค
แต่ว่ามักจะมันขึ้นได้
ไป ขึ้นรถ ปิดท้ายเบิ่งบ่าวยัน
ถามว่าหมื่น
พุ้น บ่หนักปานใดเด้ฝาท้าย
มาผู้เดียว
เนี่ย ผมมาเป็น เอากล้วยเขามาประกวดอยู่สารคาม
มันโหลดลงหลายปานใดรถ
เปลี่ยนตรงเตงใหม่
บ่
มันจะเหนียว 2 เมตร
ต่ำกว่าของเฮาได้ เฮาบ่ได้โหลดได้หยังเลย
ที่แรกมาคือสูงแน่เลย
เออ
ที่แรกมาดูแนวที่มันสูงที่เปลี่ยน
มาตรฐานครับ รถเพิ่นมาตรฐาน แล่นภาคใต้ภาคเหนือ แล่นมาทุกจังหวัด บ่าวยัน นี่บ่าวยันนี่ครับ บ่าวยันนี่เด้อ เตรียมรับงัวมื้ออื่นครับ เพิ่นสิไปส่ง คนน้อยแต่ใจใหญ่ สุดยอด จวดอย่างเดียว
ช่วงเอาให้กล้วยเหยียบไปซื่อ
ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ไปแล้วครับ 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 ดึง เอา เอา